สวัสดีครับ บิ๊กเมาท์ Studio สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำ React Baby Monster เป็นเอ่อ Live Stadium กับเอ่อ cover ที่ทำให้หลงรักแล้วก็ติดตามน้องมาก็คือ cover เพลง Christmas Without You ที่ที่ไปเจอมาแล้วก็เนี่ยเนี่ยทำให้มันเกิด React นี้ขึ้นมาเพราะว่า โดนน้องตกตั้งแต่เพลงนั้นเป็นต้นมา ก็ก็เลยเป็นที่มาของ React จนถึงตอนนี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกด Like กดสั่นกระดิ่งช่อง บิ๊กเมาท์ Studio ด้วยนะครับ ในช่องเนี่ยยังมีคลิปสปอยหนัง แล้วก็นิยายเรื่องสั้นที่เขียนกันขึ้นมาใหม่เลย รับรองว่าน่าติดตามทุกเรื่อง ฟังกันเพลินๆเลย ยังไงฝากเข้าไปดูในช่องแล้วก็กด Subscribe แล้วก็ช่วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอยากฟังเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้สปอยหนังเรื่องไหน ขอบคุณล่วงหน้าครับผม มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเป็นการสปออ่าเป็นการ react ขออภัยครับ <laughs> เป็นการ react state อ่า special state stadium version นะครับ เป็น live performance ของ Better Up มาเรามา react สาวๆกันดีกว่า สวยขึ้นทุกวันสุดยอดจริงๆ Special Stage Stadium โอ้ชิกิต้าคือแบบ น้องเล่นหูเล่นตามาก อ่า อันนี้ไลฟ์ ใช่ใช่ อันนี้ร้องสดเลย
You wanted to 예쁘고 착한 내가 어떻게 변할지 monster. Remember me,
อุ้ยลอดขาด้วย น้องแพรน้องแพรสวยมาก
굶주린 사자 같은
สวยขึ้นทุกคลิป
니만 빼고 다른 것은 원하지 않아. I will never do you wrong. You're regret when I'm gone.
<laughs> ชอบท่อนนี้มากเลย น้องแพรมีปีกด้วย สวยไม่ไหว
Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better.
ชิกิต้า
Better up, better up, better up. Better, better, better. 길이 난 달려 never can stop. Rapping 시작 네 great shot. 비명의 함성이 될 거야 loud. Surprise your most high 등장.
ไม่กล้ามัดผมเปียมาเลย
왜 어깨 피곤한 건 건 건. 바톤 바꿔 준비 완료 그대 딱 run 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 run.
누가 날 막아 넌 더 세게 밟아. 너 내가 좀 알아서 비켜.
สุดยอดมากอาสาเนี่ย ดูกี่ทีก็ว้าว
지치잖아 계속 발음을 나래만 무대 위를 태워 싹 다 지워버려. I'm like a boss baby, I'm a boss baby.
ขาวขาวอาสาเนี่ยขาวแบบขาว
Remember me, sting like To be 무대를 갖고 노는 우린 엠브이피. 니만 빼고 다른 것은 원하지 않아. I'll never do you wrong. You're great when gone. 좀 더 강하게 더 빠르게 날려버릴게. Got a lot to say, what a big mistake. Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better up. Better, better, better up.
Zoom up ไปที่หน้าแต่ละคน อ๋อ เปลี่ยน stage
Everybody 소리를 높여 move on.
คือช่วง hype มันเหมือนแบบ cheer up อะเหมือนเหมือนเชียร์ลีดเดอร์มาก อยู่ในผับนี้เต้นกันมันอะ
뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better up, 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 up. Everybody 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Better up 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better, better, better up.
ยิ่งดูยิ่งหลง Baby Monster สุดยอด คือไอ้จริงมุมชอบมุมกล้องอันนี้มากกว่า ไอ้ก่อนอันเนี้ยที่เป็นตัวที่สองหลังจากที่ปล่อยเป็น Official มา ไอ้ที่มันควงๆเออมุมกล้องมันแปลกดีอะแต่มันเวียนหัวไง อันเนี้ยคือแบบ เออเออเห็นน้องเขาชัดๆ น่ารักมากพอลิตาสวยมากเลยน้องแพรสวยมากเลย ส่วนชิกิต้าคือแบบ หน้ามันทะเลนอะหน้ามันน่ารักอะเออ มันได้หนูเล่นตาน่ารักมากเลยชิกิต้า มา ต่อไปครับผม คลิปที่สองจะเป็นคลิปที่ตกเราจนถึงทุกวันนี้นะครับ เป็นอ่าเป็น Special Present Christmas Without You นะครับ รักไม่ไหวอันเนี้ยบอกตรงเลยดูแล้วดูหลายรอบด้วย แต่อยากจะมา react ให้ดู
Lights on the trees under falling snow.
ดูดิ แต่ละคน
You get a bit closer when the winter's cold.
น้องแพรนี่คือแบบ
Now I can wait till you
และภาษาน้องแพรโคตรดีเลย
by my side. All of the best gifts you just can't buy.
fitting แต่ละคนคือแม่งโคตรน่ารักอะ
Wherever you go, you light up the room. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you.
<laughs> ชอบตัวเนี้ย
I wish we were kissing under
น่ารักอ่ะ
mistletoe. The stars in the sky just can't
น่ารักทุกคนเลยน่ารักทุกคนจริงๆเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่บอกเลยว่าแบบ
match your glow. Now I can't wait till you're by my side.
น่ารัก ทุกคนน้องแพรคือแบบ ดูกี่ทีก็
We'll be warm by the fire all night.
ว้าวอ่ะ
Oh, I wanna hold you while the bells are ringing. Want you to be here while the angels singing.
หลังๆเหมือนรอร่าเขาดูสดใสขึ้นเนาะดูแบบ
Days are perfect when I got you near.
ดูขี้ เล่นขึ้นอ่ะ
My only wish is you here. Wherever you go, you light up the room. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you.
อาสะ
Wherever you are, you brighten the moon.
น้องแพรคือแบบ
I hope that you make it
โอ้ตายตายตาย ตายลูกตาย
back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Without you. Yeah, flashing lights, lit up the sky. Everything brand new, covered in white.
เป็น Christmas song ที่มีแรป ด้วย
Surrounded by candles, presents and carolls. All that I miss and I trip on the sky.
There's only one gift on my list. I close my eyes and imagine it here. Come back soon. Blow kisses from under the mistletoe, thinking about you and Christmas without you.
Wherever you go, you light up the room. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas
<laughs> ชิกิต้า
without you.
แพร
Wherever you are, you brighten the moon. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas
เป็นอีกหนึ่ง Christmas song ที่ฟังแล้วแบบ
without you.
ใจฟูมากเลย เสียงไฮโนตรอร่า
Won't feel like Christmas
<laughs> ตลก
without you.
ลืม ลืมท่อนตัวเองชิกิต้า
Merry Christmas! Merry Christmas!
มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด รออายอน อยากเห็นอายอนอยู่ในนี้มากเลยอ่ะเออมันน่าจะน่ารักมากเลยครบเจ็ดคนที่เขาแบบ ฝ่าฟันกันมาเนาะ รอรอรอ รอดูอายอน โอเคครับผมวันนี้ก็ จบไปแล้วกับ React สองคลิปของน้องๆนะครับก็จะเป็นเอ่อตัว Stadium เอ่อ Stadium Stage เป็น Live Performance กับ Christmas Without You ซึ่งดูกี่ทีก็ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากเลยกับไอ้พวกเด็กปีศาจพวกนี้ สุดยอดมากแล้วก็จะ ติดตามน้องทำ React น้องไปเรื่อยๆเพราะว่าน่าจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกเยอะเลยแหละเดี๋ยวอย่างวันที่หนึ่งนี้ก็จะมีปล่อยเป็นเอ่อซิงเกิลที่สอง Stuck in the Middle ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดที่ที่เห็นเขา present มา อันนั้นเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูไลฟ์ด้วยกันว่ามันจะเพลงน้องจะทำออกมาแนวไหน แต่ดูแบบ ดูแค่โปสเตอร์ก็คือหวานกันมากเลย น่าจะโชว์ performance การร้องของน้องกันแน่ๆล่ะ ดูดูจากทรงนะ โอเค ยังไงก็ฝาก Subscribe นะครับ ฝากไลฟ์แล้วก็กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดสั่นกระดิ่งกันด้วยกับช่อง บิ๊กเมาท์ Studio นะครับ อย่างที่บอกกันไว้ก็ยังห้องในช่องเนี่ยยังมีสปอยหนังแล้วก็ซีรีส์เรื่องสั้นเป็นนิยายเสียงให้ได้ฟังกันแบบเพลินๆเลย ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะ react คลิปไหน performance ไหนของน้องๆ Baby Monster กัน ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม ที่ดูกันมาจนจบคลิป เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย